โอ้โห อย่างหอดพูนครับพี่น้องนะครับ หลายเพิงหลายเพิงครับ
หมูยานุไก่หนูก็ครับหมูกระดองกล้วยไข่สิบนาทีได้เลยครับ
สั่งได้เลยจ้า แค่รอหันไม่เกินสิบนาทีจ้า ถามเลยกูอ่ะพี่ตูนเขาเรียก
รอนานเนาะรอสิบนาทีครับคนหลายครับ
หมูกระดองกล้วยสิบนาทีได้เลยครับ
ยาล้างแม่เจ๊
นี่คือไชน่าทาวน์นะครับพี่น้อง หรือว่าเยาวราชเนาะ คนเต็มครับ โอ้โห คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวครับ เบิ่งนะครับเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ หน้าตาเพิ่นแทบไม่มีคนไทยเนาะนี่ครับ คนหลายเพิงนะพี่น้อง ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝากฝั่งเด้อ เอฟ ซี ของบอนัสนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับมาย่างเที่ยวชมภาพบรรยากาศนะครับ อยู่ที่ไชน่าทาวน์ วันนี้คนเยอะจริงๆคนหลายเพิงครับพี่น้องนะครับแต่อันนี้ก็คือซอยฝรั่งเด้อ เป็นซอยฝรั่งครับเป็นซอยที่ ตัวของบรรทัดตั้งเองครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ซอยนี้ฝรั่งทั้งนั้นครับซอยนี้ ร้านไฟเขียวเยาวราชนี่คือร้านที่ชาวต่างชาติเพิ่นชอบมากินครับแต่ร้านนี้ต้องมาจองคิวนะครับ ไฟเขียวเยาวราชนี่เต็มครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งนะครับ กุ้งตัวเท่าแขนเนาะนี่ครับตัวซ้ำแหนครับ แหนหรือว่าแขนครับ นี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้น
โอ้แม่ดูว่าเรานะแม่คุณอาไทยเนี่ย
นี่ครับ ด้านซ้ายมือครับ เต็มครับ ร้านไฟเขียวเยาวราชหรือว่าซอยฝรั่ง
That's the end. Looks like.
โอ้โห คนหลายเพิร์ครับพี่น้องนะครับ ร้านขายทุเรียนครับขายดีมากครับทุเรียนขายเกลี้ยงครับ นี่ครับ ด้านขวามือนะครับ ร้านนี้ต้องมาจองคิวครับ อือหือ นี่พี่น้องเบิ้ลนะครับ กุ้งตัวใหญ่มากครับ อื้อหือนี่ครับ
ได้ได้เลยค่ะซีมัวตัง
ว้าว ตัวเท่าแขนนะครับ ราคาพันแปด สองพันห้าครับ พันห้าร้อยบาทครับ ร้านไฟเขียวเยาวราช ตอนนี้กรุงเทพมหานครก็เป็นเมืองอันดับหนึ่งเนาะเรื่องการท่องเที่ยวครับ คนทั้งโลกเพิ่นก็หลั่งไหลมากครับ ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เต็มครับ <laughs> ด้านนี้เดินแทบไม่ได้นะครับ นี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านนายเล็กอ้วนก๋วยจั๊บครับ นี่ร้านนี้ร้านผัดไทยครับ มารอบก่อนกินผัดไทยเนาะ แต่รอบนี้กินอะไรดีเอ่ยรอบนี้ ร้านทุเรียนครับ นี่ครับ ก้านยาวหมอนทองครับ ร้านทุเรียนครับพี่น้อง ราคาสามร้อยบาทห้าร้อยบาทครับ อือหือ ด้านนี้คนก็หลายพี่น้องเอ้ยนะครับ บางคนเพิ่นก็มาไลฟ์สดครับนี่ครับ <laughs> ป้าพี่น้องเอ้ยนี่ครับ หอดพื้นครับเต็มนะครับ
ยาไหมคะดูก่อนได้สั่งได้จ้า
ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่บอ low season ครับ นี่เลยครับ low season ของเมืองไทยของกรุงเทพครับ แต่ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติมาเที่ยวแล้วเนาะ สิบหกจุดสอง ล้านคนครับ แต่วันถ่ายคลิปนี้คิดว่าเกินแล้วครับ ด้านนี้ก็ฝรั่งครับพี่น้องนะครับ เมืองไทยเฮามาเที่ยวแล้วเฮาก็มีความสุขครับ ก็เลยทำให้ชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบมากครับ ขอแค่เท้าเหยียบแผ่นดินไทยเนาะ ก็มีความสุขปั๊บครับ แล้วเฮาก็สามารถไปได้ทุกที่นะครับ ก็สามารถไปได้ทุกบ่อนครับ ไปได้อย่างเสรีภาพครับ แต่ขอให้มาอย่างถูกกฎหมายนะครับ ร้านเนยกรอบยักษ์ อือหือ บางคนก็มายืนกินครับพี่น้อง นี่ครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านของฝากเนาะนี่ครับเป็นร้านของฝาก อ่านยากเนาะ <laughs> ไม่ขออ่านนะครับ <laughs> ร้านของฝากครับ sorry อันนี้ก็เป็นฝรั่งครับ โอ้โห บางคนก็มาหาถ่ายรูปเนาะบางคนก็มายืนกินครับพี่น้องก็หลากหลายเนาะ นี่ครับ บางคนก็มาส้มภาพบรรยากาศครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านลังนก แปะก๊วยเส้งถึงบัวลอยน้ำขิงน้ำต้มขิงครับ ร้านนี้ก็ร้านทะเลแตะครับโป๊ะแตะ หอยแมงภู่ หอยเซลล์อบเนยครับ น่ากินจริงๆ แต่ด้านนี้เต็มคาราเบลครับ ร้านน้องกายน้องก้าวครับ โอ้โห ด้านนี้เต็มคาราเบลร้านน้องกายน้องก้าวต้องมาต่อแถวต้องมาจองคิวครับพี่น้อง นี่ครับ น่ากินมากครับโอ้โห นี่คือปลาหมึกนะครับ น่ากินจริงๆครับ อือหือหอมจริงๆน้องกายน้องก้าวครับพี่น้อง
สั่งด้านนี้ได้นะครับพี่หมึกย่างน้องกายน้องก้าวครับ
หมึกสดๆเนาะ โอ้โหตอนนี้เดินแทบไม่ได้ครับ
ไข่กุ้ยอีกสิบนาทีได้เลยค่ะพี่รอไม่นานครับ
ก๋วยจั๊บอ้วนโภชนาก็เต็มร้านนี้ต้องมาต่อแถวนะครับก๋วยจั๊บอ้วนครับ แต่ถ้าก๋วยจั๊บแซ่บก็ต้องอุบลนะครับอุบลราชธานีครับเมืองดอกโบครับ ถ้าก๋วยจั๊บของแท้ต้องที่อุบลนะครับ ร้านบิว น้ำผลไม้คั้นส้มคั้นสดเนาะ <laughs> อ่านผิดครับ
ทีม
โอ้โห เจ๊เจ๋งจุ๋ยกล้วยเยาวราช อกน้ำมะพร้าวครับ แต่เบื้องหน้าเบื้องตาแล้วส่วนมากเป็นชาวต่างชาติเนาะหลายกว่าคนไทยครับ ที่เบื้องหน้าเบื้องตานะครับ ด้านซ้ายมือผมก็ไป เอ็ม อาร์ ที เนาะวัดมังกรครับ ร้านขายผลไม้ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็คือชาวต่างชาตินะครับ มาเดินกินเนาะ นี่ครับ เป็นสาวฝรั่งครับมาถ่ายคลิป <laughs> ร้านสมิธไทม์เยาวราชร้านขนมเนาะ ร้านขนมหวานครับ ร้านนี้ก็น่ากินพี่น้องราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาก็พอกินเนาะราคาก็ไม่แพง ถ้าเผื่อว่างเนาะก็ต้องขอเลื่อนเซิร์นเด้อครับขอเซิร์นมาหาเที่ยวแล้วก็ขอเซิร์นมาหากินข้าวแลงครับอยู่ที่ chinatown หรือว่าเยาวราชครับการไปการมากันง่ายครับการอยู่เคอ เอ็ม อาร์ ที เนาะ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรครับ
กันได้นะคะ
การไปกันมาง่ายกะเลยทำเพื่อชาวต่างชาติเป็นการมากๆครับหรือว่าชอบมาครับ โอ้โห ตอนนี้ก็เต็มครับ ไม่อยากนึกภาพเลยเนาะวันตรุษจีนเนาะ ปีหน้านี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่คลิปนี้ใช้ไม้กันสั่นใหม่นะครับ ก็ขอทุ่มเทเพื่อ เอฟ ซี ครับ ก็ซื้อไม้ใหม่ครับ ไม้กันสั่นใหม่ครับ นี่พี่น้อง มาแจนี้ชาวต่างชาติเพื่อนก็ชอบมากครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ เป็นทางย่างไปทางด้านหน้าไชน่าทาวน์สกาล่าครับ โอ้โห วันนี้เต็มเต็มครับพี่น้องเอ้ยเจ๊เฉิดปลาหมึกย่าง ข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊กีครับก็น่ากินเนาะราคาก็ไม่แพงครับ แต่ด้านนี้ก็คือโรงแรมไชน่าทาวน์สกาล่าครับ งามเด้เนาะไชน่าทาวน์สกาล่าครับ โอ้โหพี่น้อง สับเพิงสับเพิงครับ ภาพยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครครับ ของเยาวราชของไชน่าทาวน์ไทยแลนด์ครับ นี่ครับ บางคนก็มาหาถ่ายรูปครับ แค่เข้ามาหยางเที่ยวส้มนี่ก็ถือว่าคุ้มค่าพี่น้อง เพราะว่า มาเบิ่งความงามเนาะและก็มาเบิ่งชาวต่างชาติเพิ่นมาเที่ยวนะครับ นี่ครับ ภาพแบบนี้ในอาเซียนนี้ไม่มีนะครับนอกจากเมืองไทยครับ ภาพแบบนี้ต้องที่เมืองไทยเท่านั้นครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นสาวหมวย <laughs> มาหาถ่ายรูปครับ เอวันนี้จะกินอะไรวันนี้ แต่ของโปรดก็คือผัดไทยครับผัดไทยคือของโปรดครับ ป๊าด ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องเอ้ยนะครับ
ค่ารถ
หลายเพิงเนาะนี่ครับ แต่ด้านนี้ทางยางกว้างกว่าด้านขวามือด้วยครับ ด้านนี้ทางยางนี้คิดว่ากว้างประมาณ สี่เมตรเนาะ ด้านนี้กว้างขวางกว่าด้านตรงข้ามครับ นี่พี่น้องร้านนี้ครับเต้งครับ ร้านก๋วยจั๊บนายเอ็กซ์นี่ครับ โอ้โห ร้านนี้เต็มครับต้องมาต่อแถวนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ฮาวนี่ฮาว โอ้โหพี่น้อง เมื่อกี้เจอคนจีนครับ เพิ่นมา สวัสดีจ้าเพิ่นมา <laughs> นี่พี่น้องงามเด้ครับโอ้โห ภาพยามค่ำคืนนี้สั่งสวยงามเสเหลือเกิน อือหือ ขอเชิญนะครับถ้าเปิดวางขอเสิร์ชมายังเทลส้มครับ ไม่ซื้อไม่หาก็ไม่ว่าครับขอเชิญให้มาเที่ยวครับ มาแล้วก็ขอให้เอาลงโซเชียลเนาะ ไอ จี TikTok เลี้ยวครับ เพื่อส่วนๆคนมาเที่ยวเมืองไทยครับ อืมพี่น้องเอ้ยนี่ครับผมมารอบเลิกก็ดีเจอครับสุขเจอหลายครับนี่ครับ Sorry sorry เป็นสาวฝรั่งเป็นนุ่มฝรั่งครับ <laughs> ซอยนี้คนก็เต็มครับพี่น้องนะครับ โอ้โหเนาะ หลากหลายเมนู แล้วแต่จะเลือกกินนะครับอาหารครับ เยอะจริงๆราคาก็ย่อมเยานะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาก็ราคาคนไทยนะครับ สุดยอดจริงๆเรื่องการท่องเที่ยวของไทยนะครับ ไม่มีใครสู้ได้เด้อในเอเชียนี่ครับ เมืองไทยยืนหนึ่งเนาะ โอ้โห อย่างหอดพูนครับพี่น้องนี่ครับ หลายเพิงหลายเพิงครับ
เค้กขาหมูยันนกไก่หนูก้าขาหมูกระดองเค้กขายสิบนาทีได้เลยครับ
สั่งได้เลยจ้า แค่รอหันไม่เกินสิบนาทีจ้า ผักเลยกูอ่ะพี่ตูนเขาเรียก
รอนานเนาะรอสิบนาทีครับคนหลายครับ
หมูกระดองกล้วยอีกสิบนาทีได้เลยครับ
ลูกยาล้างแม่เจ๊
วันนี้คือวันอาทิตย์นะครับพี่น้องวันอาทิตย์ที่เศร้าสามเด้อครับแต่คลิปนี้วันนี้ก็คงลงไม่ทันนะครับก็ขอลงวันพรุ่งนี้นะครับ แต่วันนี้คือวันที่สามนะครับ วันอาทิตย์ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีครับ สาวหมวย <laughs> สีหน้าสีตาของแต่ละคนเนาะที่เพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยก็มีแต่รอยยิ้มนะครับ สมซื้อเนาะ สยามเมืองยิ้มครับเพิ่มมาเพิ่มก็ยิ้มครับเพิ่มมาเพิ่มก็สุขเจอสุขใจครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับเบิ่งนะครับ โอ้โห งามเด้ภาพยามค่ำคืนครับ แค่มายางส้มก็ถือว่าคุ้มค่าครับ ร้านกระเพาะปลาน้ำแดง มารอบนี้ดีมากพี่น้องเอ้ย ไม่มีคนมาขอทานเนาะ มารอบนี้ไม่มีเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดครับถือว่าเป็นหน้าตาของไทยเนาะ ไม่มีคนมาขอทานนี่ครับ สงสัยไม่พ้นลูกชิ้นวันนี้ สงสัยไม่พ้นลูกชิ้นครับ อือหือ โอ้โหพี่น้องงามเด้ครับ ไชน่าทาวน์นะครับถือว่าเยาวราชเนาะ โอเคครับต่อไปขอไปฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็จะไปหากินข้าวอยู่ที่หน้า เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรครับ แล้วก็จะได้กลับบ้านครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตเด้อ มาเบิ่งว่าชาวต่างชาติมาหลายซัมเลอร์นะครับ ซัมเลอร์ก็คือแค่ไหนครับ สวยจริงๆ <laughs> สาวมวย ถ้าคนสวยงามนะพี่น้อง ตามหลักธรรมะเนาะก็คือคนรักษาศีลครับ ก็คือคนรักษาศีลห้าอย่างสมบูรณ์ครับเกิดมาศาสตร์นี้เพิ่นก็สวยงามครับ ถ้าเพ้อร่ำรวยเนาะก็คือคนให้ทานครับ ถ้าเพ้อปัญญาดีสมองดีก็คือคนที่ชอบภาวนาครับ เกิดมาชาตินี้ก็เลยปัญญาดีครับ รักษาศีลทำให้สวยนะครับ ให้ทานทำให้รวย ถ้าภาวนาก็ปัญญาดีครับ แต่ตรงกลางก็ไม่ได้ปิดถนนนะครับตรงกลาง นี่พี่น้องหัวเส้งเฮงเนาะหัวเส้งเฮงครับร้านนี้ท่านมาคงก็มากินครับมากินข้าวครับ หัวเส้งเฮง ร้านหายทรงสางเซอร์สางราคาร้อยเศร้าครับ
Đây, nhìn thẳng vô camera mẹ, trời ơi mẹ nè.
<laughs> ชาวต่างชาติมาถ่ายรูปครับมาเป็นครอบครัวครับ <laughs> สาวหมวยสาวหมวย <laughs> ด้านนี้เป็นทางหยางไป เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรครับด้านนี้ก็คือถนนแปลงนามครับ เป็นทางไป เอ็ม อาร์ ที นะครับพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้คนก็กำลังหลั่งไหลมาเนาะ วันนี้อากาศดีครับวันนี้ฝนไม่ตกครับ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปที่ แปลงนามครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามารับชมครับถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ Welcome to Thailand Welcome to Chinatown เยาวราชเมืองไทยครับบ๊ายบาย